เออบริการที่นี่มีอะไรบ้าง บริการที่นี่ก็จะมีล้างอัดฉีดทั่วๆไปนะคะล้างอัดฉีดล้างด่วนทั่วๆไปนะคะล้างด่วนคือล้างสีภายนอกเท่านั้นนะคะเริ่มต้น 130 นะแต่แล้วก็ 2 ก็จะมีล้างอัดฉีดล้างสีดูดฝุ่นทำความสะอาดภายใน ตัวนี้ทั้ง inside outside เราก็จะแบบทำให้ทั้งหมดนะคะ ตัวนี้ก็จะอยู่ที่เริ่มต้นก็คือ 180 บาท เริ่มต้นนะ เริ่มต้นอ่ะต่อไป ล้างสีดูดฝุ่นทำความสะอาดภายในและเคลือบสีเคลือบ210นะเริ่มต้นนะคะอ่ะก็ราคาก็จะแต่มองว่าราคาก็ไม่ได้สูงนะ ราคาก็ไม่ได้สูงแบบ จับต้องไม่ได้นะ ถ้าในความแบบเทียบกับคุณภาพที่เราส่งมอบออกไปอะค่ะเออนะคะ เราค่อนข้างมั่นใจนะว่าเราแบบทำได้ดีนะคะ แล้วเราก็อยากทำให้มันดียิ่งขึ้นไปกว่านี้ น้อมรับคำติชมของลูกค้าในทุกๆท่านนะคะ ที่มาใช้บริการนะคะ แล้วก็เพิ่มเติมก็จะมี ตัวล้างห้องเครื่อง ล้างห้องเครื่องเราก็จะล้างให้เราก็จะให้บวกเพิ่มอีก 100 บาทนะคะเออ100นะคะ ก็เพิ่มเติมได้ แต่ถ้าท่านใดอ่ะไม่มั่นใจไม่อยากให้ล้างห้องเครื่อง ลูกค้าอยากให้เป่าฝุ่นหรือแบบเช็ดฝุ่นให้นิดหน่อยได้เราทำให้รถที่นี่นะคะ เราล้างรถตั้งแต่รถมอเตอร์ไซค์จักรยานเราก็ล้างนะคะไม่ได้ประชดนะไม่ได้แบบอันนี้นะจักรยานเราก็ล้างค่ะ เราสามารถฉีดล้างให้ได้สำหรับลูกค้าที่แบบเป็นสายแบบปั่นจักรยานอะไรเงี้ยก็มีลูกค้าเข้ามาใช้บริการเหมือนกันก็เออแล้วก็โอเค ตามสบายเลยอะไรเงี้ยเออก็จะมีจักรยานมอเตอร์ไซค์ก็ล้างมอเตอร์ไซค์ก็เริ่มต้น 60 บาทนะคะ 60 บาท เด็กๆนักศึกษาหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ Grab LINE MAN อะไรพวกเนี้ยค่ะ Shopee อะไรเงี้ยหรือคนส่งพัสดุเขาก็จะมาล้างที่ร้านก็มีเอามอเตอร์ไซค์มาล้างนะคะ รถ อีโคคาร์รถไฟฟ้าได้ล้างทั้งหมด ยกเว้นรถ6ล้อรถ10ล้อรถเครนรถไฟนี่ไม่ได้ล้าง <laughs> นะคะเอาหยอกหยอกหยอก